Welcome to the Morning Mission Podcast, opening new knowledge, broadening your mind. สวัสดีครับ ผม Dr. Harit และนี่คือ The Morning Mission Podcast เปิดความรู้ใหม่ขยายแนวความคิดของคุณ ทัศนคติสุขภาพกายใจในช่วง Covid-19 สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่รายการ The Morning Mission Podcast นะครับ Podcast ที่รวบรวมความรู้ต่างๆมาให้เพื่อนๆได้พัฒนาตัวเองในทุกๆวัน วันนี้เป็น Special Episode นะครับ วันนี้ผมมีรุ่นน้องคนหนึ่งนะครับ ที่มีความสามารถมากมายเลย เป็นคุณหมอด้วยนะครับ ชื่อคุณหมอจักรจันทร์สวัสดีครับ คุณหมอจักรจันทร์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่สามี
ก่อนอื่นเลยก็แนะนำให้ทุกคนรู้จักตัวเองก่อนว่าทำอะไรมาทำอะไรอยู่อะไรประมาณนี้นะครับครับ
ก็ชื่อวรรณชพรอุตสาหกิจนะคะ ชื่อเล่นชื่อว่าจักรจันทร์ค่ะ ตอนนี้เป็นหมอสาขาเฉพาะทางคือเวชศาสตร์ฉุกเฉินค่ะ เป็นหมอฉุกเฉินอยู่ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
โอเค
ก็คือเป็นอาจารย์แพทย์ด้วย
ก็คือถ้าไปฉุกเฉินเจอคุณหมอจักรจันทร์แน่นอน
ค่ะ
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยคุณหมอจักรจันทร์ก็คือวิ่งมาราธอนด้วยทำนั่นทำนี่ด้วยไหนเล่าให้ฟังซิว่าทำอะไรบ้างในชีวิตประจำวันนอกจากเป็นคุณหมอฉุกเฉิน
ก็นอกจากเป็นคุณหมอฉุกเฉินคือตอนนี้เปิดยิมอะค่ะ เปิดฟิตเนส มี 2สาขาด้วยกันชื่อว่าไทยเอ็มจิมเดอะด็อกเตอร์ค่ะ
อืม อยู่ตรงไหนโปรโมทได้
อยู่ฝั่งกังสดาน <laughs> อยู่กังสดานค่ะกังสดาน
<laughs> อ๋อโอเค
ใช่ค่ะฝั่งกลางใกล้ๆโรงพยาบาลค่ะ
อ๋อโอเคก็คือเป็นคนที่ชอบเกี่ยวกับฟิตเนสด้วยวิ่งด้วยอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วก็วิ่งมาราธอนค่ะ
โอ้โหวิ่งมาราธอนด้วยสุดยอดเลย แล้วก็ถ้าเพื่อนๆดูใน YouTube อยู่ก็จะเห็นข้างหลังว่ามีเปียโนมีกีตาร์ชอบร้องเพลงด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
เห็นทำ channel กับน้องชายด้วย
ใช่ค่ะ
โปรโมทได้เหมือนกัน
คือ ตัวน้องชายเขามี channel อะค่ะชื่อว่าบรรณวัฒน์จิงโจ้เป็น YouTube แล้วก็มี Facebook เขาจะสอนเล่นกีตาร์อะไรเงี้ยค่ะน้องชายเป็นนักดนตรี
โอ้ อ๋อเป็นนักดนตรี
ใช่
แล้วพี่สาวก็เป็นนักร้องเป็นคุณหมอเป็นนักร้องด้วย
ค่ะ
สุดยอดเลย
ใช่ค่ะ ร้อง
<laughs> โอเคเดี๋ยวเข้า topic กันเนาะวันนี้ที่ชวนคุณหมอจักรจันทร์มาเนี่ยก็คืออยากจะมาพูดคุยถึงการดูแลร่างกายแล้วก็จิตใจในช่วงนี้เนาะเพราะแน่นอนเป็นคุณหมอด้วยและเป็นคุณหมอที่ค่อนข้าง active ออกกำลังกายด้วยทั้งวิ่งดูแลทางด้านร่างกายและทางด้านจิตใจน่าจะเป็นพวกร้องเพลงช่วงนี้ร้องเยอะเลยอัดเยอะเลยใช่ไหม
อัดเยอะเลย
<laughs> รายการออกมาหลาย episode เลยว่างหรือเปล่าไม่รู้
ว่าง ค่ะ
<laughs> โอเคฉันเดี๋ยวเริ่มต้นก่อนเลยแล้วกันอย่างแรกเนี่ย คุณหมอช่วยพูดถึงสิ่งที่มันเปลี่ยนชีวิตเราไปในช่วงโควิดที่ผ่านมาหน่อยว่ามันมีผลกระทบกับตัวคุณหมอเองหรือว่า คนไข้หรือคนทั่วไปยังไงบ้างในมุมมองของคุณหมอครับ
ก็ถ้าสมมติว่าส่วนตัวเรื่องการทำงานค่ะจริงๆเปลี่ยนไม่ค่อยเยอะเพราะว่าการทำงานของหมอฉุกเฉินเนี่ยเขาถือว่าเวลาเราเข้าโรงพยาบาลก็คือเราทำงาน100%แต่ว่าช่วงเวลาที่เราพักอะค่ะก็คือเราสามารถกลับบ้านได้เลยรีบเลยทำงานแค่วันละแบบ8ชั่วโมงทำงานไม่เกิน 16
อืม อืม อ๋อ
ค่ะเรื่องการทำงานก็เลยเปลี่ยนน้อยแต่ว่าถามว่าคนไข้ในโรงพยาบาลเปลี่ยนไหมเปลี่ยนเยอะมากเลยค่ะคนไข้น้อยลงมาก
ตามเวลา อืม อืม
คนไข้ที่มาติดตามการรักษาทั่วไปอะไรเงี้ยเป็นเบาหวานความดันมารับยาอะไรเงี้ยค่ะคนไข้ก็จะแบบ ไม่ได้มาเหมือนเดิมเหมือนปกติ
self isolate อยู่ที่บ้านมากกว่า
ใช่ค่ะคนไข้น้อยลงมากๆแต่ว่าเคสหนักก็เยอะมากขึ้นมากเหมือนกัน
อ๋อเหรอครับแล้วเป็นหมอฉุกเฉินตอนนี้มันต้องระมัดระวังเรื่องโควิดมากขึ้นเนี่ยก็คือต้องดูแลตัวเองไงบ้างครับ
ต้องระมัดระวังมากเลยค่ะคือหมายถึงว่า ปกติแล้วเนี่ยก่อนหน้าเนี้ยบางคนอาจจะใส่แมสบ้างไม่ใส่แมสบ้างเวลาตรวจใช่ไหมคะแต่พอเริ่มมีโควิดเข้ามาเนี่ยคือทุกคนต้องใส่แมส
อืม อืม
อย่างแน่นอนแล้วก็ถ้าเป็นไปได้คือจะใส่
อืม
face shield เพิ่ม
อืมอืม
ที่เป็นหน้ากากใส่ face shield แต่ว่าตัว
อืม
face shield จริงๆมันจะใส่ได้ไม่นานเท่าไหร่ค่ะเพราะว่ามันหักเหแสงแล้วจะปวดตา
อ๋อปวดตาร้อนด้วย
ก็จะแบบใส่ใส่ถอดถอดใช่ค่ะ
อ๋อแล้ว
แต่ทุกครั้งที่พอมีคนไข้มาต้องแบบต้องใส่
อันนั้นเป็นทางด้าน physical เนาะแล้วทางด้านจิตใจของคุณหมอเองแล้วก็คนไข้เองล่ะเป็นยังไงบ้าง
คนไข้มีเยอะมากที่กลัว แบบว่าบางคนป่วย คิดว่าบางคนอาจจะเหมือนแบบป่วยหนักแล้วแหละแต่ว่าไม่ยอมมาโรงพยาบาลอาจจะแบบรอรอรอเลยทำให้คนบางคนมีเคสมาช่วงเวลามีเคสหนักเพิ่มมากขึ้นเหมือนแบบไม่กล้ามาไม่รู้จะมาดีไหม
อืม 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 อืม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 
เพราะว่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีเหมือนกันหรือว่า
อืมอืม อืมอืม
บางคนแบบแค่เข้ามา หันไปข้างๆมองซ้ายมองขวามาอยู่ในโรงพยาบาลก็กลัวก็ผวามาพอสมควรมีเรื่อยๆเลยค่ะ
อ๋อ แล้วตัวคุณหมอเองพยาบาลแล้วก็บุคลากรทั่วไปล่ะครับมีรู้สึกแบบบั่นทอนจิตใจไหมเอ้ยมาทำงานแล้วต้องกลัวทุกวันอะไรประมาณเนี้ย
มันมีหลายคนแล้วแต่คนจะมองเลยค่ะคือส่วนตัวรู้สึกโอเคกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อืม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 
แบบเป็นคนอาจจะเพราะว่าเราแบบ ชื่นชอบอะไรที่มันแบบตื่นเต้นอะไรอย่างงี้เราก็รู้สึกว่าเฮ้ย
เอาเลยเหรอ แปลกมาก
มันมีแบบอะไรให้เราแบบให้เราคิดให้เราเล่นให้เราแก้ปัญหาให้เราแบบ
อ่า อ่า แก้ปัญหา
วางแผนเหมือนแบบเฮ้ยเวรเนี้ยเราจะวางแผนว่าจะทำยังไง
อืมอืม
มีเคสใหม่
อืม
รายงานมาจากทางนู้นอุ้ยเคสใหม่เขาเจอยังไงเหรอแล้วเราต้องมาเปลี่ยนอะไรในโรงพยาบาลเราไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืมอืม
เราก็จะแบบ happy กับการเฮ้ยคิดไปเรื่อยๆคิดไปตลอดแต่เคยได้ยินแบบ
อ๋อ
หลายๆโรงพยาบาลเขาก็คุยกันว่าแบบบางคนเขากลัวมากกลัวความเสี่ยง
อ่าอ่าอ่าเข้าใจ
แต่ เข้าใจว่าถ้าในส่วนของบุคลากรทางการแพทย์เองคือเราไม่ได้กลัวเสี่ยงจะติดเราหรอกเรากลัวเสี่ยงจะติดคนสูงอายุในบ้าน
อืม เรา อ่าเข้าใจเข้าใจเข้าใจแล้วบุคลากรอื่นๆในโรงพยาบาลล่ะครับเขามีความเข้าใจเขามีการปรับตัวยังไงบ้างในมุมมองคุณหมอ
ใช่ ก็ทุกคนก็จะถูกฝึกให้ใส่ชุดให้แบบใส่ชุดที่มากขึ้นชุดป้องกันที่เยอะมากขึ้นปกติจะมีแค่หมอฉุกเฉินหรือว่าหมอเฉพาะทางทางพิษวิทยาหมอที่ทำงานเกี่ยวกับ
อืม อืม อืม
สารพิษในโรงงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
ที่จะถูกฝึกให้ใส่ชุด PPE
อืม
เป็นชุดแบบชุดเต็มชุดเหมือนชุดอวกาศนะคะที่ถูกใส่ชุดใช่ถูกฝึกให้ใส่ชุดอวกาศแต่ว่า
เข้าใจชุดหมีชุดอวกาศ อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
พอมีสถานการณ์ก็คือทุกคนก็จะต้อง ถูกฝึกเหมือนกัน
อืมอืมอืม
โรงพยาบาลก็ทำคลิปออกไปแล้วก็ให้ทุกคนแบบดูทุกคนก็จะต้องถูกฝึกเหมือนกันแล้วก็
โอเค
ถ้าในมุมมองของผู้บริหารเขาก็จะมองว่าเนื่องจากโควิด-19 เนี่ยมันเป็นโรคที่เรายังไม่รู้ พฤติกรรมของมันชัดเจนมากเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่อยู่หน้างานจะมีความเสี่ยงเขาก็จะมีการแชร์แบบ
เข้าใจ
คนทั้งโรงพยาบาลมาช่วยกันตรวจโควิดเหมือนกับว่าทุกคนก็จะได้รับความเสี่ยงเท่าๆกันไม่ใช่แค่ว่า
อ๋อ อืม
ใครแบบ อยู่ในจุดที่
อืม
โอกาสจะเจอโควิดสูงก็จะต้องเจอตลอดไปอะไรเงี้ยค่ะ
อืมเข้าใจครับเข้าใจ
ก็มีมุมนั้นด้วย
คราวนี้อันนี้มันก็เป็นเรื่องของการทำงานเนาะคุณหมอก็เหมือนกับอยู่ front line เจอทุกวันแล้วก็อยู่ในโรงพยาบาลแต่คราวนี้ผมเชื่อว่า คุณหมอก็เหมือนทุกคนแหละเจอเคอร์ฟิวเหมือนกันใช่ไหมถูกไหมไปซูเปอร์มาร์เก็ตก็ต้องมี social distance ด้วยต้องใส่แมสต้องใช้เจลนู่นนี่นั่นเนี่ยแล้วในการใช้ชีวิตส่วนตัวเนี่ยคุณหมอต้อง ปรับตัวยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างแล้วก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ ว่ายิ่งเป็นคุณหมอกลับไปบ้านเจอคุณพ่อคุณแม่หรือว่าปู่ย่าตายายคนนั้นคนเนี้ยเรามีความรู้สึกยังไงเราต้องปรับตัวยังไงแก้ยังไงบ้างครับ
ก็ถ้ากับตัวเองก่อนเลยค่ะปรับค่อนข้างเยอะเพราะว่า
อืม
พอทำงานจากโรงพยาบาลกลับบ้านมาปุ๊บ เรา ตอนแรกเราก็แบบไปอ่าน journal เราต้องป้องกันตัวเองยังไงกับคนในบ้านเขาก็แนะนำให้ล้างรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม อ๋อ
ที่หน้าบ้านก็จะซื้อถาดมาแล้วก็ใส่แบบ
อ๋อ
ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์เข้ามาถึงบ้านก็ต้องเหยียบ
อืมอืม อืมอืมเข้าใจ
ก่อน ก่อนเข้าบ้านก็ต้องล้างรองเท้าก่อนทั้งที่ปกติไม่เคยล้าง
อ่า ไม่เคยล้างเลยอ่าอ่า
ใช่แล้วก็ต้องล้างรองเท้าก่อนแล้วก็เข้าบ้านแล้วก็ อย่าง สมมุติว่าเวลาสั่ง Grab เข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หรือว่าแบบสั่งอาหารที่บ้านก็จะต้องมีสเปรย์แอลกอฮอล์อยู่หน้าบ้าน
เอาไว้ฉีดพวกนี้
คือ ใช่เอาไว้ฉีดต้องมีการ train กันสมมติว่าอย่างถ้าเราเป็นหมอเราจะถูก train เรื่องความสะอาดค่อนข้างมากอยู่แล้วอะค่ะเหมือนแบบสมมุติว่าเราใช้
อืม อืม อืม
ในบ้านเนี่ยเราใช้มือขวาจับแต่ว่าเราออกไปรับของเราใช้มือซ้ายกลับมาต้องหยิบสเปรย์แอลกอฮอล์ด้วยมือขวาแล้วฉีด
อ่า อ๋อ
ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเป็นทริคที่ดีเพราะว่ามือขวาเราก็จะมาเกาหน้ามาอะไรด้วยอื
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะพอฉีดเสร็จแล้วก็ค่อยแบบโอเควางของเข้าในบ้านได้
ม อืมอืมฮึอืมฮึโอเค แล้วสำหรับคำแนะนำเพื่อนๆหรือคนอื่นเนี่ยในการใช้ชีวิตทั่วไปเนี่ยก็ประมาณนี้หรือเปล่ามีอะไรนอกเหนือจากนี้ไหม
ก็จริงๆอยากให้ล้างมือบ่อยๆเลยค่ะ คือเรื่องล้างมือแบบสำคัญมาก
สำคัญมาก อ่า
เพราะว่าพอเรามือไปจับอะไรมันก็ไม่รู้ว่าของพวกนั้นน่ะเปื้อนอะไรหรือเปล่าค่ะคืออย่างช่วงเนี้ยจริงๆอยู่ทุกคนใส่แมสโอกาสที่พูดแล้วน้ำลายมันจะกระเด็นร่วงไปตามพื้นผิวนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยมันอาจจะไม่เยอะมากแต่ว่าเวลาเราจับมันก็มีโอกาสที่เราจะเจอเชื้อที่มันมาจากคนอื่นๆอะไรเงี้ย
อ่า อ่าอ่า เข้าใจ อ่า อ่า อ่าแล้วอีกปัญหาหนึ่งที่ตัวพี่เองเจอด้วยก็คือว่าเดินทางบ่อยแล้วก็ต้องไปประชุมต้องคุยงานมันต้องมีบ้างเนาะพยายามน้อยที่สุดแหละแต่ว่าอาจจะต้องมีบ้างนิดๆหน่อยๆอะ
เหมือน
เอิ่มกลับมาที่บริษัทบางทีเจอพนักงานก็อาจจะแบบว่ามี ระมัดระวังไม่อยากเข้ามาประชุมหรืออะไรบ้างอะไรประมาณเนี้ยนะครับซึ่งเป็นคุณหมอเนี่ยแน่นอนเลยไปอยู่จุดเสี่ยงตลอดเวลา โดน คล้ายๆกับ social bullying บ้างไหมรู้สึกแบบเอ้ยไม่อยากอยู่ใกล้นะเอออะไรประมาณนี้เจอไหมครับ
เอา เจอบ้างค่ะแต่ว่าเจอแบบขำๆก็คือแซวกันเองในวงเพื่อนเพราะว่าเราเหมือนเราไปดูเคสที่มีความเสี่ยงมาอะไรอย่างเงี้ย
แซวกันเอง อ๋อ อืม อืม
เพื่อนๆก็จะแบบแกอย่าเข้ามาใกล้ฉันเมื่อกี้เคสเมื่อกี้เสี่ยงอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
ใช่ค่ะอาจจะเพราะว่าเราไม่ได้ออกไปเจอคนอื่นด้วยอยู่แต่กับเพื่อนตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เข้าใจ อ่าอ่าอ่าแต่ถ้าเป็นคนทั่วไปล่ะที่เจอที่โดนมันก็มีอะเนาะมันอาจจะทำให้รู้สึกไม่ค่อยดีคุณหมอมีข้อแนะนำยังไงบ้างเรื่องพวกนี้
ก็ เฉยๆค่ะ
<laughs> ทำใจ
หมายถึงว่าแล้วแต่เลยทำใจใช่ใช่
อ๋อพยายามทำใจให้สบายอะไรประมาณเนี้ย
ใช่เพราะ เราก็รู้สึกว่าส่วนหนึ่งคือรู้สึกว่าโอเคถ้าสมมุติว่าไม่ได้อยากใกล้ก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยใช่แต่ว่า
อ่าอ่าอ่าโอเคเข้าใจพยายามทำความเข้าใจ
เนื่องจาก ถูกค่ะห้องฉุกเฉินมันเป็นที่ที่แบบ ถ้าวันเนี้ยอยู่ยังเลือกได้ว่าอยู่จะยังไม่มาก็แปลว่าอยู่อาจจะไม่ฉุกเฉินจริงๆก็ได้อยู่ก็เลือกไปก่อนก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ
อ่า เข้าใจ เข้าใจโอเค
ใช่รอได้รอได้ไม่ว่ากัน
โอเคแล้วการปรับตัวเองเนี่ยอยู่บ้านมากขึ้นเคอร์ฟิวไม่แน่ใจว่าเมื่อก่อนคุณหมอคงเหมือนทุกคนเนาะออกไปนั่งชิลกินข้าวได้เจอคนอื่น relax จากการทำงานหนักมาทั้งวันอะไรประมาณเนี้ยตอนนี้ออกไปไหนไม่ได้แล้วอยู่กับบ้านแล้วจัดการตัวเองยังไงอ่ะอย่างเช่นร้องเพลงเนี่ยเห็นแน่นอนร้องทุกวันเลย <laughs> โอเคนอกจากนั้นเคอร์ฟิวเนี่ยทำอะไรยังไงได้บ้างครับ
<laughs> ก็ ที่รู้สึกว่าเป็นปัญหาเยอะมากๆเลยเพราะว่าเป็นคนชอบทำงานนอกบ้านนะคะ
อืมอืม
คือ ไม่ใช่คนนั่งออฟฟิศก็จริงแต่ว่าเวลาที่เราจะเขียนงานอะไรเงี้ยก็จะชอบแบบไปนั่งร้านกาแฟ
อืม เข้าใจ
นั่งตามร้านที่มันสวยๆอะไรเงี้ยพอได้กลับมาอยู่บ้านบางทีมันก็มีบ้างที่เขียนงานไม่ออก
เข้าใจเข้าใจ เข้าใจคิดไม่ออกใช่ไหม
<chuckles> ใช่ค่ะคิดไม่ออกว่าเฮ้ยอยากไปนั่นไปนี่อะไรเงี้ยเพราะว่าชอบเที่ยวด้วยก็จะแบบ
เออ อ๋อ
เนี่ยไม่ได้ออกต่างจังหวัดมาหลายวันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชอบออกกำลังกายชอบวิ่งด้วย
ใช
ก็ต้อ่งพยายามปรับตัวเองเนาะหาอย่างอื่นอย่างเช่นเล่นดนตรีอ่านหนังสือดูหนังอะไรไปเรื่อยใช่ไหมครับ
ใช่ก็จะ ถูกค่ะมันก็เลยกลายเป็นว่าคงเป็นเพราะช่วงเนี้ยก็เลยเล่นดนตรีเยอะขึ้นจริงๆเพราะว่ามันแบบ
โอเค เยี่ยม
เออไม่รู้จะทำอะไร
โอเค โอเคได้อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้พี่จะขอเบรกแป๊บหนึ่งก่อนเพื่อเช็ค equipment ทุกอย่างเนาะว่าไม่มีการหลุดไม่มีอะไรประมาณเนี้ย
<laughs> ได้ค่ะ
โอเคกลับมากับ
ได้
part 2นะครับกับคุณหมอจักรจันทร์นะครับน้องจักรจันทร์ของเรานะครับ พูดถึงทัศนคติสุขภาพกายใจในช่วง Covid-19 อ่ะโอเคช่วงแรกเราก็พูดไปว่าเอ๊ะทำยังไงบ้างกับตัวเองช่วงที่2เนี่ยแน่นอน ต่อไป พี่ก็เชื่อว่าในอนาคตเนี่ยทุกอย่างมันจะเริ่มเปลี่ยนไปละอาจจะไม่เหมือนเดิมคนที่เคย ใช้ชีวิตประจำวันแบบซื้อนั่นซื้อนี่ไม่ได้คิดอะไรหลังๆนี่เริ่มพกเจลแอลกอฮอล์มากขึ้นก็เลยอยากถามคุณหมอว่า หลังจากนี้ต่อไปเนี่ยไอความกลัวหรือความเครียดเนี่ย มันจะ มีไปเรื่อยๆมันจะปรับไปในแนวไหนการใช้ชีวิตของเราในชีวิตประจำวันเนี่ยมันจะปรับไปในแนวไหน ในมุมมองของคุณหมอครับ
ก็แต่คือตอนเนี้ยเชื่อว่าทุกคนเครียดลดลง
ใช่ใช่ตอนนี้เริ่มลดลง
ถ้าเทียบกับเมื่อแบบ1สัปดาห์ที่แล้วตอนนี้คือหนูคิดว่าเดี๋ยวทุกคนก็จะปรับตัวได้ในอีกไม่ช้าค่ะเพราะว่า
อืม
ส่วนใหญ่แล้วต้องบอกว่าคนบ้านเราค่อนข้างแบบสบายๆอ๋อใช่ชิลๆสบายๆชิลๆแล้วก็
ชิว
อย่างช่วงเคอร์ฟิวแรกๆเนี่ยเหมือนความกลัวมันสูงมากแล้วพอสักพักก็แบบ
ๆมาก
ก็จะถึงจุดที่รู้สึกว่าช่างเหอะอะไรเงี้ยค่ะช่างเหอะ
<laughs> อะไรจะเกิดก็เกิด
แล้วเดี๋ยวจะเจอตรงกลางใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวจะเจอตรงกลางเพราะว่า
อ่า
ส่วนตัวรู้สึกว่ามันดีมากที่ทุกคนล้างมือมากขึ้นทุกคนแบบ
อืม อืม
ทานข้าวแยกช้อนระวังเรื่อง
อืม
ความสกปรกมีใส่แมสอะไรเงี้ยค่ะรู้สึกว่า
อืม อืม
มันโอเคขึ้นมาก
อืม
ถึงจะไม่ค่อยเห็นด้วยกับการที่แบบ พอไม่รู้อะไรก็เลยต้องใส่แมสทุกคนอะไรเงี้ยแต่ในอนาคตถ้าเป็นไปได้คือ
อ่า อ่า
ช่วงที่โลกมันสงบแล้วอะไรเงี้ยอาจจะเป็นเฉพาะคนป่วยเท่านั้นที่ใส่แมสอะไรเงี้ยมันอาจจะ
อ่า
ดีกว่านี้เยอะมาก
อ่าแต่ก่อนหน้านี้มันทำให้ราคาแมสมันกระโดดเนาะแล้วก็พวกการแพทย์ไม่มีไม่พอมันก็เลยแบบมันก็อันนั้นแหละแต่ว่าหลังจากนี้ถ้ามันมีพอแล้วก็ดีก็ใส่แมสก็ดีใช่ไหมครับอืมอืม
ใช่ใช่ค่ะใส่ก็ดียิ่งแบบถ้าคนที่แบบป่วยเป็นโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจแบบเป็นหวัดอยู่แล้วไอจามอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆเขาควรจะใส่แมสมากกว่าหมายถึงว่ามากกว่าที่แบบ
อืม อืม อ่ะ ไม่ให้ไป
ใส่กันเลยทุกคน
ไม่ให้ไป
ใช่ไม่ให้ไปแพร่
กระจายแพร่เชื้ออะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับก็คิดว่าน่าจะเริ่มชิลขึ้นและน่าจะดีขึ้นต่างๆนานาเนาะแล้วคิดว่าเกี่ยวกับความสัมพันธ์ล่ะกับเพื่อนๆกับพ่อแม่ อะไรประมาณนี้มันจะเปลี่ยนไปไหม <laughs> ในมุมมองไหน
จริงๆรู้สึกว่าความสัมพันธ์กับเพื่อนๆเนี่ย ส่วนตัวเปลี่ยนไม่เยอะเพราะว่าเป็นคนแบบเป็นคนกึ่งกึ่งจะเก็บตัว
อ่า socializing อยู่แล้ว เอาเหรอเป็นคนเก็บตัวเหรอ จริงเหรอ
<chuckles> คือมีเพื่อนก็จริงค่ะแต่ว่าเพื่อนจะแบบกลุ่มเล็กมาก
อ๋อ
เล็กแบบ
อืม
อย่างแม้กระทั่งช่วงที่เก็บตัวเราก็จะมารวมกันอยู่ที่บ้าน
เก็บตัวด้วยกัน
บ้านเราอะไรอย่างนี้ใช่ค่ะ
อ๋อเก็บตัวด้วยกันโอเค
แต่ว่าถ้าแบบเพื่อนที่กว้างกว่านี้ก็จะแบบไม่ได้เจอเลยใช่
ไม่ค่อยได้ อืมอืมอืมแล้วในความสัมพันธ์ครอบครัวล่ะ เปลี่ยนไปไหม
ครอบครัวก็ คล้ายๆเดิมแต่ว่า
คล้ายๆเดิม
ส่วนใหญ่จะพยายามแบบใช่อย่างกับคุณพ่อคุณแม่จะพยายามไม่ทานอาหารโต๊ะเดียวกันเพราะว่าเราทำงานที่โรงพยาบาลเราไม่รู้ว่าเราอาจจะติดเชื้อมาหรือเปล่าแล้วบังเอิญคนไข้เราอ่ะตรวจแล้ว
อืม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  อ่า อืมอืมจริง
negative เฉยๆเลย <chuckles> แต่ไม่ได้แปลว่าไม่มีเชื้อ
อ่าอ่าอ่า เข้าใจเออเข้าใจใช่ใช่ก็คล้ายๆกับพี่เหมือนกันในเชิงของความสัมพันธ์กับ
ค่ะ
คนที่มีอายุมากขึ้นเนาะยิ่งโควิดเนี่ยเขาบอกว่าเออมันอันตรายมากสำหรับผู้สูงอายุ60ขึ้นอย่างเงี้ยเราก็จะเริ่มแล้วหลังๆพี่จะชอบแบบเออเจอแม่ทีไปไหนมาก็เข้ามากอดอะไรมาเนี่ยตอนนี้เราก็เลยเออแม่ไม่กอดนะส่ง mini heart แทนแล้วกัน <laughs> อะไรประมาณนี้หรือเปล่าแต่ว่าก็อยากกอดเหมือนเดิมเลยเนาะแต่ก็อาจจะระมัดระวังมากขึ้นพูดง่ายๆอ่ะเออ
<chuckles> ใช่ ใช่ค่ะ
ซื้อแอลกอฮอล์มาฝากหรือว่าตรวจอุณหภูมิบ่อยขึ้นไปเช็คสุขภาพบ่อยขึ้นก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่น่าจะเปลี่ยนไปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคิดว่าน่าจะเปลี่ยนไปแต่คิดว่าอยู่แบบ
อ่า
รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีที่
อืมใช่
เกิดขึ้นมาก็ดีเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่แล้ว คิดว่าแน่นอนฟิตเนสหลังจากนี้จะ มีคนเยอะเหมือนเดิมไหมหรือว่าคนจะกลับมาออกกำลังกายมากกว่าเดิมเพราะว่าต้องการแข็งแรงเพื่อป้องกันโรคอะไรประมาณนี้ป่ะ
คิดว่าคนจะกลับมามากกว่าเดิมค่ะเพราะว่าแค่ทุกวันเนี้ยทุกคนก็แบบเวลาเจอหน้าใคร
ใช่ไหมเออ
ที่แบบบังเอิญเดินผ่านสวนกันเขาก็ถามว่าแบบเนี่ยฟิตเนสปิดใช่ไหมบึงปิดทุกบึงเลยใช่ไหมสวนสาธารณะปิดทุกที่เลยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าช่วงก่อนหน้านี้ก่อนที่มันจะปิดอะค่ะไปทุ่งสร้างก็รู้สึกว่าคนเยอะไปบึงสีฐานก็รู้สึกว่าคนเยอะคือเหมือน
อ่า อ่าอ่า ทุกคนต้องการ
หนูคิดว่าทุกคนเนี่ยใช่ต้องการออกจากบ้าน
อ่าทุกคนเก็บกดใช่ไหม เออทุกคือทุกคน
<chuckles> ใช่ค่ะ
เก็บคือเก็บอาหารมาในตัวเยอะด้วย <laughs> ใช่ไหมน้ำหนักก็เพิ่มขึ้นด้วยใช่ไหมเออ
ใช่ทำกับข้าวกันทุกคน <chuckles>
โอ้โหอร่อยเลย <laughs> ฉะนั้นหลังจากนี้ก็น่าจะกลับมาออกกำลังกายเยอะขึ้นเนาะใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคิดว่าทุกคนน่าจะออกกำลังกาย
เออเพราะว่าเท่าที่พี่ได้ข้อมูลอย่างจีนอย่างเงี้ยพี่ทำธุรกิจในจีนมีเพื่อนในจีนอย่างเงี้ยเขาบอกว่าหลังจากทุกอย่างเริ่มเคลียร์เริ่มดีขึ้นแล้วเนี่ยธุรกิจกลับมาเนี่ยอู้ฟู่มากกว่าเดิมอีกขายดีกว่าเดิมคนออกมาเที่ยวออกมากินข้าวเยอะกว่าเดิมอีกเก็บกดหรือเปล่า <laughs> ประมาณนั้นใช่ไหม
น่าจะประมาณนั้นเป็น pendulum effect นะคะแบบว่า
อ๋อเอออาจจะใช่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 เออก็คนไทยน่าจะสไตล์นั้นเนาะพี่ก็ยังคิดอยู่ว่าเอ้ยคนไทยไม่กลัวหรอกเดี๋ยวสักพักก็ไอ้นี่แหละ
ใช่ ใช่ค่ะ แต่หนูคิดว่าแค่สักพักก็เดี๋ยวจะเลิกกลัวแหละ แต่ทุกวันนี้ยังรู้สึกว่าพอไปห้างคนเยอะกว่าเดิมหมายถึงว่าในซูเปอร์มาร์เก็ตคนมันยืนถี่กว่าเดิมอ่ะ
ทำกับข้าวมากกว่าเดิมด้วย
ใช่ใช
อะไรประมาณนั้น่ โอเคสำหรับวันนี้อยากขอบคุณน้องจักรจันทร์คุณหมอจักรจันทร์มากๆเลยก่อนที่จะจากลากันไปเนาะก็อาจจะไม่รู้อยากมีอะไรฝากผู้ฟังหรือว่าอาจจะฝากร้าน <laughs> หรืออะไรยังไงได้คือคนที่ฟังพี่ก็มีทั้งในขอนแก่นแล้วก็มีทั้งในกรุงเทพแล้วก็จังหวัดอื่นๆเนาะถ้าคุณหมอมีอะไรแนะนำอย่างแรกอาจจะเกี่ยวกับสุขภาพก่อนแล้วก็ฝากร้านก่อนจากกันไปได้ครับเชิญครับ
<laughs> ก็อยากจะฝากให้ทุกคนนะคะดูแลตัวเองคือการมีสุขภาพที่ดีหรือว่าการแบบแข็งแรงปราศจากโรคจริงๆแล้วมันเริ่มต้นที่การแบบดูแลตัวเองมันไม่ใช่ว่าเราไปว่าคนอื่นว่าทำไมยูไม่ใส่แมสทำไมยูไม่ล้างมือให้บอกตัวเองว่าใส่แมสสิล้างมือสิแยกช้อนสิอะไรเงี้ยให้เริ่มจากตัวเองก่อนแล้วก็
อืม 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 โอเค
พยายามทำตัวเองให้แข็งแรงพยายามทำทั้งสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจให้ดีเชื่อว่าทุกอย่างจะต้องดีเองค่ะ
เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมมากเยี่ยมมากอ่ะฝากร้านได้สุดท้าย
<laughs> ฝากร้านก็ตอนนี้นะคะมีฟิตเนสอยู่2สาขาชื่อว่าไทยเอ็มจิมเดอะด็อกเตอร์นะคะเดี๋ยวจะเริ่มเปิดอีกทีวันที่1พฤษภาคมนี้อยู่ฝั่งกาญจนใช่หลังจากที่เขาปลดล็อกเราก็จะกลับมาเปิดแล้วจะมีโปรโมชั่นด้วยนะคะ
<laughs> ปลดล็อกปลดล็อก เออ อ่า โอเค
ฝากกดไลค์เพจได้
<laughs> ได้เดี๋ยว
กดไลค์เพจได้
อาจจะไปถ่ายทำที่ฟิตเนสเนาะแล้วก็แจก voucher เพื่อสุขภาพดีไหมดีไหม
ได้ดีค่ะดีค่ะดีเลย
<laughs> โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณคุณหมอจักรจันทร์มากแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใน episode หน้าๆพูดคุยกับสุขภาพแล้วกันเนาะดีไหม
ได้ค่ะ
โอเคสำหรับวันนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบ episode นี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วเหมือนทุกครั้งถ้าไม่อยากพลาด episode หน้าฝากกด subscribe ใน channel ต่างๆแล้วก็follow ของผมด้วยนะครับแล้วเราเจอกันใหม่ใน episode หน้าสวัสดีครับ